วันนี้พามาเที่ยวสะพานเอียงวะ
ชนราชวิถีชนอิหยัง
สวยมากสวยงามจริง วิวข้าง อืม
โอ้ยคนมาจอดรถเป็นตะเวน
อันนี้เขานอนดูทะเลหรือนอนดูอะไรนี่
คนอย่างโอ้มา
โอ้โหดูสิเขามาช้า
เออสิเบ็ด ตกมึกกันมื้อนี้
อันนี้ตกหมึก ตกหมึก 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 ก็จะไม่ค่อยนิ่งนะ ทะเลสวยมาก
ลงไปเบิ่งบ่ลูกลงบ่
ทะเลสวยมาก
ฮะ ลงเบิ่งบ่
อืม
ลงเอาจอดเออ
ทะเลสวยมากๆค่ะ
เออเออเออ
อ่า
เอ ออย่าลงเบิ่งลงเบิ่งลงเบิ่ง
ชมวิว ชมวิวหน่อย ถ่ายวิวทิวทัศน์หน่อย ว้าว จอดรถแล้ว
รถแต่บ่ดับรถเลยนี่ ดับเลย
จอดดูแป๊บๆ สวยมากเลย จะไปลงไป
อ่ะมาลงมาบอกว่า
เอ๊ะสองคนนี้มาเที่ยวชมวิว คือคนน้อยของเราสวยเชียว งามค่ะ สวยมาก นี่พามาจอดรถเที่ยว ชมวิว ดูตาเป่าสวยมาก วิวทะเลสวยมาก คนเยอะมาก คนมาถ่ายรูป คนมาถ่ายรูปชมวิว นี่ก็พรีเซนเตอร์น้อย พรีเซนเตอร์น้อย ฮะ พรีเซนเตอร์น้อยกำลังงงเขาทำอะไรกันวะ ทำอะไรหรอก เอ้ยงาม อันนี้ อันนี้ครั้งแรกที่มาตรงนี้นะ ปกติจะไปอยู่แถว เอ่อ นู้นประมาณนู้นอะปกติ อันนี้ขึ้นสะพานใหม่ เพิ่งทำเสร็จนะจ๊ะ สะพานใหม่เพิ่งทำเสร็จก็จะประมาณนี้ สวยนะ สวยเลยแหละ สวยจริงๆ สวยจริงๆ โอ้ย ขาสั่น ขาสั่น สวยสวยใช่ เฮ้ย กูอยาก ลูกกลัว อ่ะลูกกลัว ลูกกลัวจังเลย รถเยอะมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ ขี่รถชมต่อเรื่อยๆ ขี่แวะแป๊บหนึ่ง ไปต่อเลย คนเยอะมากมาก อันนี้ยังไม่มืด ถ้ามืดเยอะกว่านี้นะจ๊ะ อันนี้ขึ้นครั้งแรก เรามาครั้งแรกที่สะพานนี้ สวยมาก ท้องฟ้างามแฮง พุ่นน่ะทางกรุงเทพน่ะฝนตกมัวๆน่ะ โอ้ยงามคัก รถชมวิว
หลายขึ้นอีก
กลางคืนจะสวยมาก กลางคืนคนจะเยอะ แล้วก็ไฟสวยกลางคืน โอ้ยกลางคืนนี่งามหลาย แต่เราไม่มีเวลามานะจ๊ะ สวยจริงๆ ว้าว ว้าว ทะเลสวยงาม
ว่ามันมาจอดคันเดียวเดียวก็ได้ เขามีจอดว่าไปจอดน้ำมือเจ้าอะไร
จอดถ่ายรูป ฝั่งนี้จะเป็น ในเมือง ฝั่งนี้จะเป็นทะเล
หม้องเริ่มต้นมันก็
สวยจัง
แสดงว่าเฮ็ดเสร็จแล้วแต่กี้เฮ็ดบ่ทันเสร็จปีกาย
อันนี้จุดเริ่ม ง่วงแล้ว ดูวิวยังไงจะหลับเนี่ย เออ เออ ล่าสุด ล่าสุดเด็กง่วง ล่าสุดเด็กน้อยง่วงแล้วนะ อ่า ชมวิวต่อ
โอ้ยหมองคนหลายหมองคนบ่หลาย
ได้ นี่เริ่ม จ้า มา เออถอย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  จ้าจ้ากินกาแฟเย็นสักแก้วไหมกี่โมงแล้ว อื อืม ของขายก็หลายค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าสิอั่น จ่อยพู้นน่ะ อันนี้คือเขาเจ้ามาเตรียมตัวซื่อ นะจ๊ะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่เยอะมากนะจ๊ะ รถเยอะ
โอ้โหรถขายของมาหลายก็รถอัน
รถขายของเยอะมาก
มาเล่นนี่
หลายค่ะ ตกหมึก อืม รถเยอะมาก ส่วนมากคนก็จะมาถ่ายรูปนะคะ ชมวิวสวยๆ สวยมากเลย วิวสวยมาก อันนี้ถ่ายในรถนะคะ ไม่ได้เปิดกระจก จะประมาณนี้ ข้างหน้านั่น สวยจริงๆ เหมือนแบบ เหมือนแบบฝนตกทาง พุ่นน่ะ
วิ่งควาย วิ่งควายวันที่เท่าใดวะ
งานวิ่งควาย อืม อันนี้ก็คือ <laughs> กระตู้เล็ก <laughs> กระตู้เล็กง่วงแล้วนะคะ ล่าสุด ล่าสุดง่วงแล้วนะจ๊ะ พามาชมวิวแต่ง่วงแล้ว นี่สวยจังเลยนี่ นี่เราจะไปดู โอ้ยบนไอ้น้ำกระทบโขดหิน ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้น น้ำเจ็บปัดเจ็บปัดปัดปัด
อ้าสิออกมาหยังเนาะ
จากฝ่าอุบาท
ไปทางพุ่นก็ไปได้ บ่จำเป็นต้องออกมาดอกทางพุ่นก็เบียดเข้าไปนำกันได้คือเก่านั่นแหละ เมื่อเรียนได้สองคือเก่า
ไปเลยนะคะ ไปเลย แถวนี้ขับรถต้องระมัดระวังหน่อยนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นป้ายไหมคะ โอ้
อืม
โอ้โห ของกินก็เยอะ ของกินฝั่งนู้นเยอะมาก ถนน เอ่อ
โอ้ จอดหาหม้องจอดเนาะ
มองหันหลายแห้ง เอ่อ
จอดลงเบิ่งก่อน
แล้วแต่ได้หมด
อ๋อ
ได้หมก ได้หมก
รถดับบ่ได้นะ บ่นี้บ่บ่กล้าดอกเสียว ขาดบ่ติดมานี่แย่เลยเดะ
นี่เลย
ลงไปเบิ่งกัน
เห็นไหม
ได้การ
อุ้ยน้ำซึก เออเขาเรียกว่าอะไรวะเออ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำ
เนี่ย น้ำมา เออเดี๋ยวขึ้นน่ะ เสาะโขดหินน่ะนะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ นี
น้ำขึ้นตัวมื้อนี้
่
มื้อนี้น้ำขึ้น
นี่น้ำขึ้น
อืมปกติมัน
นี่มันจะเป็น นี่ค่ะ อาปาโลมา นี่เป็นปลาโลมา นะคะ ห้ามรถใหญ่ขึ้นมานะคะ เห็นไหม โขดหินสวยมาก
น้ำขึ้นนำมื้อนี้ ตกบ่ายมาน้ำมันขึ้น
ลงไปเล่นที่ลากะโลสิทาเป่ารถให้ โอ้สวยจังเลย สวยมากเลยนะคะ มองตาเปล่านี่สวยมากๆเลยนะ ท้องฟ้านะโอ้ยนนทะเลหมอก ข้างหน้าเดี๋ยวใกล้ถึงละ เดี๋ยวจะให้ดูทะเลหมอกสวยมากจริงๆ อันนี้คือ รถเที่ยวกับรถขายของนี่ บ่ต้องกลัวอด ซ้ำกันกับเขาเอิ้นว่าหยังซ้ำ อ่า เป็นหม่องท่องเที่ยว อ่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
จ้า
อะไรอะลูก ไม่ต้องพูดมาก อืม
เออ
อันนี้คือเรือประมง อันนี้คือท่าเรือนะคะ ท่าเรือฝั่งนู้นคือท่าเรือ อันนี้คือเรือประมง นี่คือเรือประมงค่ะ อ่า เรือประมงเยอะเชียว โอ้โห นี่ขาวแดงกัน
เอาเดี๋ยวแล้วแต่จอดจอดนี่
<laughs> อะไรบ้าง สวยจังเลย นี่ อันนี้จอดชมวิว
ลงมาลูก ฮะ ลงมา
นี่ ไปลงไป ไปลงไปเที่ยวไปแม่จะรออยู่ในรถเปิดกระจก เดี๋ยวให้เด็กตัวน้อยๆลงไปเที่ยวก่อนนะคะ ตอนนี้ กับคุณพ่อนะคะ อยากลง บ๊ายบายนะคะ